สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น อีกหนึ่งตัวอย่างวงจรไฟฟ้าที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งแอดมินไปเจอมาใน Google ซึ่งตามแหล่งข้อมูลก็ระบุว่าวงจรนี้เป็นวงจรที่ใช้สอบเข้า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ ซึ่งแอดมินพิจารณาดูแล้วก็คิดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยเอามาทำเฉลยเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับท่านที่สนใจนะครับสำหรับคำถามของข้อนี้นะครับก็คือ ให้หาความต่างศักย์ระหว่างจุด x และจุด y นะครับว่ามีค่ากี่โวลต์ นะครับซึ่งหากพิจารณาจากรูปนะครับจุด x ก็อยู่นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็จุด y ก็อยู่นี่นะครับ ก็ให้หา แรงดันตรงนี้นะครับระหว่าง จุด x กับจุด y นี่ว่ามีค่าเท่ากับกี่โวลต์นะครับ สำหรับภาพรวมของวงจรนี้นะครับก็จะเป็นวงจรแบบผสมนะครับซึ่งมีค่าความต้านทานต่อกันแบบขนานแล้วก็แบบอนุกรมนะครับผสมกันอยู่ แล้วก็ประกอบไปด้วยค่าความต้านทาน 6 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มีแหล่งจ่ายนะครับซึ่งเป็นแหล่งจ่ายไฟ DC 12 โวลต์สำหรับวิธีการทำนะครับเพื่อหาแรงดันตกคร่อมระหว่างจุด x กับจุด y ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับแอดมินแนะนำว่าควรจะทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็แนะนำให้หาค่าความต้านทานรวมของวงจรก่อนนะครับเมื่อได้ค่าความต้านทานรวมแล้วนะครับก็มาหา กระแส รวมของวงจรนะครับ เมื่อได้กระแสรวมของวงจรแล้วนะครับก็มาหาแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทานแต่ละตัวนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็นำแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทานตามที่โจทย์กำหนดนะครับเอามารวมกันโอเคครับอันดับแรกมาดูวิธีการหาค่าความต้านทานรวมของวงจรนะครับสำหรับวงจรนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยค่าความต้านทาน 6 ตัวนะครับ และเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายแอดมินขอตั้งชื่อค่าความต้านทานแต่ละตัวเป็นดังนี้นะครับตัวนี้นะครับ4โอห์มนี่แอดมินกำหนดให้เป็น R1 นะ6โอห์มตัวนี้นะครับแอดมินกำหนดให้เป็น R2 12 โอห์มตัวนี้แอดมินกำหนดให้เป็น R3 ส่วน 8 โอห์มตัวนี้แอดมินกำหนดให้เป็น R4 ส่วนตัวนี้นะครับ1โอห์มแอดมินกำหนดให้เป็น R5 และตัวนี้กำหนดให้เป็น R6 สำหรับวิธีการทำนะครับอันดับแรกก็รวมค่าความต้านทานที่ต่อ ขนานกันอยู่นะครับ ในที่นี้ ในที่นี้นะครับ R2 R3 ขนานกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาคำนวณค่าความต้านทานรวมของ 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ สำหรับค่าความต้านทานตัวใหม่ที่ได้นะครับ ที่เกิดจากค่าความต้านทาน R2 และ R3 ขนานกันนะครับแอดมินจะตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น R23 นะครับ R23 ก็เกิดจาก R2 กับ R3 ขนานกันนะครับ เมื่อเรานำมาเข้าสูตรนะครับ R2 มีค่าเท่ากับ 6 โอห์มนะครับ R3 มีค่าเท่ากับ 12 โอห์มนะครับ แล้วเมื่อเรานำมาเข้าสูตรนะครับ ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ R2 คูณด้วย R3 นะครับ แล้วก็จะหารด้วย R2 บวก R3 นะครับ ซึ่งแทนค่าลงไปก็จะได้ดังนี้นะครับ 6 โอห์มคูณด้วย 12 นะครับ และด้าน ส่วนด้านล่างก็ 6 โอห์มบวก 12 นะครับ 6 โอห์มคูณด้วย 12 ก็ได้ 72 นะครับ 6 โอห์มบวก 12 ก็ได้เท่ากับ 18 นะครับ เพราะฉะนั้นค่าความต้านทานตัวใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหลังจากที่เรายุบค่าความต้านทาน
โอเคครับ 4 โอห์ม
2 ตัวนี้รวมกันนะครับ เราก็จะได้ค่าความต้านทานตัวใหม่เป็นค่าความต้านทาน R23 นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่า ในวงจรนี้นะครับ ในลูปนี้นะครับ ในลูปสีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าความต้านทาน 2 ตัวต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ ก็คือ R1 กับค่าความต้านทานตัวใหม่ R23 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาค่าความต้านทานรวมในลูปนี้ในลูปสีน้ำเงินนี่นะครับ วิธีการหานะครับ เราก็เอาค่าความต้านทาน 2 ตัวมาบวกกัน เนื่องจากเป็น ค่าความต้านทานที่ต่ออนุกรมกันอยู่ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ ให้เป็นค่าความต้านทาน R123 นะครับ ซึ่งเป็นการนำทั้ง 3 ตัวมารวมกันนะส่วนค่าที่ได้นะครับ R1 มีค่าเท่ากับ 4 โอห์มนะครับ ส่วน R23 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 โอห์มเช่นกัน เมื่อรวมกันก็จะได้ 8 โอห์มนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ หลังจากที่เราหาค่าความต้านทานรวม ของทั้ง 3 ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ซึ่งกลายมาเป็นค่าความต้านทานตัวใหม่นะครับ ก็คือ R1 R2 R3 แล้วก็มีค่า 8 โอห์ม ซึ่งเมื่อเราพิจารณาจากรูปเราก็จะเห็นว่าค่าความต้านทาน ตัวนี้นะครับ ต่อขนานอยู่กับค่าความต้านทาน R4 นะครับ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนถัดไปเราก็จะต้องทำการยุบทั้ง 4 ตัวนี้รวมกัน ซึ่งวิธีการยุบนะครับ ก็เอามาเข้าสู่ การหาค่าความต้านทานแบบขนานดังนี้นะครับ ซึ่งเมื่อนำมาเข้าสูตรการหาค่าความต้านทานแบบขนานนะครับ ก็จะเขียนเป็นสูตรได้ ในลักษณะดังนี้นะครับ ก็คือค่าความต้านทาน R1 R2 R3 ขนานกับ ค่าความต้านทาน R4 ค่าความต้านทานเมื่อนำมาขนานกันนะครับ ด้านบนก็จะเอาค่าความต้านทานของทั้ง2ตัวคูณกัน ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเอาค่าความต้านทานทั้ง2ตัวมาบวกกัน ซึ่งค่าความต้านทานแต่ละตัวมีค่าเท่ากับ 8 โอห์ม R1 R2 R3 มีค่าเท่ากับ 8 โอห์ม ส่วน R4 ก็มีค่าเท่ากับ 8 โอห์ม ด้านบนนะครับ8คูณ8นะครับ ด้านล่างก็8บวก8เมื่อหาค่าความต้านทานรวมออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ 4 โอห์ม สำหรับค่าความต้านทานตัวใหม่ที่เกิดขึ้นนี้นะครับแอดมินจะตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น R1 2 3 4 นะครับ ก็สื่อความหมายว่าเป็นค่าความต้านทานรวม ระหว่าง R1 กับ R2 R3 และก็ R4 นะครับโอเคครับ หลังจากที่เรารวมค่าความต้านทาน R1 R2 R3 R4 เข้าด้วยกันนะครับ เราก็จะได้ค่าความต้านทานตัวใหม่นะครับ แล้วเมื่อได้ค่าความต้านทานตัวใหม่นะครับ เราก็ทำการยุบวงจรนะครับ เพื่อให้รูปวงจรดูง่ายนะครับสำหรับค่าความต้านทานที่เกิดขึ้นระหว่าง R1 R2 R3 และ R4 รวมกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สำหรับหน้าตาของวงจรใหม่นี้นะครับ ก็ดูง่ายขึ้นแล้วนะครับ จากรูปนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ค่าความต้านทานทั้ง 3 ตัวต่ออนุกรมกันอยู่ เพราะฉะนั้นการหาค่าความต้านทานรวมก็ง่ายนะครับ ก็คือเอาค่าความต้านทานทั้ง 3 ตัวมารวมกันนะครับ มาบวกกันได้เลยนะครับ เมื่อเขียนเป็นสูตรก็จะได้ดังนี้นะครับ ก็คือ R 1 2 3 4 บวกด้วย R5 นะครับ แล้วก็บวกด้วย R6 นะครับ และเมื่อแทนค่าลงไปนะครับ R 1 2 3 4 ก็มีค่าเท่ากับ 4 โอห์ม R5 มีค่าเท่ากับ 1 โอห์ม R6 มีค่าเท่ากับ 1 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นค่าความต้านทานรวมของวงจรนี้นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 6 โอห์มนะครับ RT มีค่าเท่ากับ 6 โอห์ม โอเคครับ
นะครับ
เมื่อสักครู่หลังจากที่เราหาค่าความต้านทานรวมของวงจรได้แล้วนะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราก็มาหากระแสรวมของวงจรนะครับ สำหรับวิธีการหากระแสรวมของวงจรนะครับ ก็จะหาได้จาก สูตรดังนี้นะครับ ก็คือ นำแรงดันรวมทั้งหมดของวงจรนะครับ หารด้วยค่าความต้านทานรวมของวงจรนะครับ แรงดันรวมของวงจรก็ ในที่นี้ก็ 12 โวลต์นะครับ ส่วนค่าความต้านทานรวมของวงจรนะครับก็ 6 โอห์มนะครับ 12 หาร 6 นะครับ กระแสรวมของวงจรก็จะได้เท่ากับ 2 แอมป์ โอเคครับ หลังจากที่เราหากระแสรวมของวงจรได้แล้วนะครับ เราก็ สามารถนำมาเขียนในวงจรได้ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือกระแสที่ไหล ออกจากแหล่งจ่าย ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็ไหลผ่านค่าความต้านทาน R 1 2 3 4 นะครับ จากนั้นก็ไหลไปที่ค่าความต้านทาน R5 และ R6 นะครับ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 2 แอมป์เช่นกัน เนื่องจากเป็นวงจรอนุกรมนะครับ แล้วเมื่อเรารู้กระแสรู้ค่าความต้านทานนะครับ หลังจากนั้นเราก็หาแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทานแต่ละตัวนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็หาแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทาน R 1 2 3 4 นะครับ วิธีการหาก็คือเอาค่าความต้านทานคูณด้วยกระแสนะครับ ค่าความต้านทานตรงนี้มีค่าเท่ากับ 4 โอห์มนะครับ ส่วนกระแสมีค่าเท่ากับ 2 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทานตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 โวลต์นะครับ ถัดไปนะครับเราก็หาแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทาน R5 นะครับตัวนี้นะครับ วิธีการหาก็เอาค่าความต้านทานคูณด้วยกระแสนะครับ กระแสที่ไหลผ่านตรงนี้ก็ 2 แอมป์นะครับ ค่าความต้านทานมีค่าเท่ากับ 1 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทาน R5 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 โวลต์นะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราก็มาหาแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทาน R6 นี่นะครับ R6 ก็เช่นเดียวกับ R5 นะครับ เป็นวงจรอนุกรมนะครับ กระแสที่ไหลผ่านตรงนี้นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 2 แอมป์นะครับ ค่าความต้านทานมีค่าเท่ากับ 1 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทาน R6 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 โวลต์ เช่นเดียวกับ R5 นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราคำนวณหาค่าแรงดันตกคร่อมแต่ละตัวได้แล้วนะครับ ภาพรวมของวงจรก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แรงดันที่ตกคร่อม R6 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 โวลต์ แรงดันที่ตกคร่อม R5 ก็ยังมีเท่ากับ 2 โวลต์นะครับ ส่วนแรงดันที่ตกคร่อมระหว่างจุดนี้นะครับ กับจุดนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นหากโจทย์ถามว่าแรงดันที่ตกคร่อมระหว่างจุดนี้กับจุด y ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ เราก็ตอบได้ทันทีว่ามีค่าเท่ากับ 8 บวก 2 หรือ 10 โวลต์นะครับ แต่ทีนี้โจทย์ไม่ได้ถามอย่างนั้นนะครับ โจทย์ถามว่าแรงดันที่ตกคร่อมระหว่างจุด x กับจุด y ตรงนี้นะครับ มีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาพิจารณารายละเอียดปลีกย่อยตรงนี้อีกครั้งนะครับ โอเคครับ จากการคำนวณที่ผ่านมานะครับทำให้เราทราบว่าแรงดันที่ตกคร่อมระหว่างจุดนี้กับจุดนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ 8 โวลต์นะครับ ส่วนค่าความต้านทาน 2 ตัวนี้ R2 กับ R3 ที่ขนานกันอยู่นี่นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 4 โอห์ม ส่วนกระแสตรงนี้นะครับเราก็ใช้กฎของ Kirchhoff Current Law เข้ามาจับนะครับก็คือกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกนะครับ กระแสที่ไหลเข้ามาที่จุดนี้นะครับก็เป็นกระแสรวมนะครับมีค่าเท่ากับ2แอมป์นะครับแล้วเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับก็จะแยกออกเป็น2ทิศทางนะครับแต่เนื่องจากว่าทั้ง2เส้นทางนี้นะครับมีค่าความต้านทานเท่ากันนะครับก็คือเส้นทางละ8โอห์มนะครับเพราะฉะนั้นกระแส ที่ไหลออกตรงนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากันนะครับเมื่อกระแสไหลเข้าตรงนี้มีค่าเท่ากับ2แอมป์นะครับกระแสที่ไหลออกตรงนี้นะครับในแต่ละบรานช์ตรงนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ1แอมป์ ดังนั้นเมื่อกระแสไหลตรงนี้มีค่าเท่ากับ1แอมป์นะครับเมื่อไหลผ่านค่าความต้านทานตรงนี้ซึ่งมีค่าเท่ากับ4โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทาน R1 ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ4โวลต์นะครับ ส่วนแรงดันที่ตกคร่อม R2 R3 ตรงนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ4โวลต์เช่นกันนะครับ ก็คือ8ลบ4นะครับ ลบแรงดันที่ตกคร่อม R1 เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแรงดันที่ตกคร่อม R2 R3 ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ4โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะคิดในใจได้แล้วนะครับว่าแรงดันที่ตกคร่อมระหว่าง จุด x กับจุด y ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคำตอบก็จะมีค่าเท่ากับ6โวลต์นะครับก็คือ4โวลต์ตรงนี้นะครับบวกด้วย2โวลต์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ6โวลต์โอเคนะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นวิธีการคิดแบบรวบลัดทีนี้ถ้าในบางกรณีถ้าคณะกรรมการหรือคุณครูร้องขอให้มีการแสดงวิธีการทำ
นะครับ
ก็สามารถที่จะทำได้ดังนี้นะอันดับแรกนะครับก็หาแรงดันที่ตกคร่อม R1 นะครับวิธีการหา แรงดันที่ตกคร่อม R1 นะครับก็ เอาค่าความต้านทาน R1 คูณด้วยกระแสที่ไหลผ่านนะครับในที่นี้นะครับ R1 มีค่าเท่ากับ4โอห์มกระแส1แอมป์นะครับเพราะฉะนั้นแรงดันที่ตกคร่อม ค่าความต้านทาน R1 ก็มีค่าเท่ากับ4โวลต์นะครับ ส่วนแรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทาน R23 นะครับก็หาได้จากตรงนี้นะครับ ค่าความต้านทาน R23 คูณด้วยกระแสที่ไหลผ่านนะครับ ค่าความต้านทาน R23 นะครับก็มีค่าเท่ากับ4โอห์ม นะครับคูณด้วยกระแส1แอมป์ก็จะมีค่าเท่ากับ4โวลต์นะครับ หรือจะหาอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือเอาแรงดันที่ตกค่อมนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 8 โวลต์นะครับ ลบด้วยแรงดันที่ตกค่อมค่าความต้านทาน R1 นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 4 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ตกค่อม R23 ค่าความต้านทาน 23 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 โวลต์นะครับ นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อต้องการหาแรงดันตกค่อมระหว่างจุด x กับจุด y นะครับ ก็เขียนเป็นสูตรได้ดังนี้นะครับ แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ แรงดันที่ตกค่อม R23 นะครับ มีค่าเท่ากับ 4 โวลต์ แรงดันที่ตกค่อมค่าความต้านทาน R5 มีค่าเท่ากับ 2 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ตกค่อมระหว่างจุด x กับจุด y นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 6 โวลต์นะครับ โอเคครับ ทีนี้กลับมาที่คำถามอีกครั้งนะครับ จากโจทย์ถามว่าความต่างศักย์ระหว่างจุด x กับจุด y มีค่าเท่ากับกี่โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับตอบข้อ 3 นะครับ เท่ากับ 6 โวลต์นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ก็รบกวนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ